ยังไม่เจอแม่ทัพมนตราเลย
อืม
ป่านนี้หลานก็โตเป็นหนุ่มแล้ว อะไรของมึงเนี่ยไอ้เต่า มึงอย่านะ
มันไม่ใช่เมือง
มึงคิดอะไรอยู่
มันไม่ใช่เมืองเล็กๆนะเว้ยมันมีเยอะเราไปเคาะตามประตูบ้านเดี๋ยวก็เจอ
มันเป็นแม่ทัพมึงก็พาเข้าไปในเมืองสิวะ
เฮ้ยเขาอาจจะมีบ้านอยู่ข้างนอกบ้านอยู่นอกเมืองก็ได้มึงอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวกูเข้าไปถาม
พูดไปเรื่อย
โอ้โห
เจ้าชายเจ้าชาย เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
หวัดดีน้อง
พี่เป็นใครเนี่ย
พี่อะพี่เป็นทหารนี่
เป็นทหารแล้ว
ข้าราชการเนี่ยน้องเอ๋ย
แล้วมาทำอะไรตรงนี้
เอ้าพี่มารับสมัครทหาร
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย
เอ้าชุดเกาะ
เกาะนานยัง
สองปี เรื่องปะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งทะลึ่งตรงไหนเนี่ย
ชุดเกาะชุดเกาะอ่ะ
อ๋อแบบชุดแบบแม่ทัพในกองอะไรมัน
อ่า ใช่
อืมเป็นพี่เป็นแม่ทัพไหมเนี่ย
เป็นแม่ทัพครับ
ทัพหมูทัพงัว
ทัพหมามั้ง มึงบ้าปะเนี่ยแม่ทัพอ่ะ
อืม
รู้จักเปล่า
แม่ทัพที่มียศใหญ่ๆในเมือง
นั่นแหละใครๆก็รู้จัก
อ๋อแล้วพี่มีชื่อว่าอะไรล่ะครับเผื่อผมจะเออ
พี่อะ อยากรู้จักชื่อพี่
ครับ
พี่นี่แหละแม่ทัพมนตรา
แม่ทัพมนตา
แม่ทัพมนตรา
ยิ้มอะไร
แม่ทัพมนตา
ฮะ
มีลาบลอยมาฝาก แจ่มเลย
ลาบลอยแล้วมึงวะ
<laughs> เดี๋ยวพามาให้
เออ
เออ เฮ้ย
อะไร
เรามาคุยกันเขาเรียก
เจอยังเนี่ย
ยังไปถามเขาดูก่อนเขาอยากคุยกับมึงเขาเห็นหนวดมึงขวักเรียกเขา
อืม หนวดกูเนี่ยนะ
อืม
เรียกจริงเหรอ
อืม
ใครอ่ะ
มึงไปคุยกับเขาเหอะเขาเป็น ต้องนั่งท่านี้ตลอดเลยใช่ไหม
สวัสดีครับพี่
หวัดดีน้อง มาทำไมอ่ะ
เห็นไอ้เต่าบอกว่าพี่เรียกผมเหรอ
ฮะ
ไอ้เต่ามันบอกว่าพี่เรียกผม
เฮ้ย บอกกูเรียกนะ
เนี่ยลาบลอย
เออ เออพี่เองพี่เองพี่เอง
อ๋อ โอ้พี่นี่มียศด้วยนี่ แสดงว่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่เลย
ไม่ใช่คนธรรมดาน้อง
พี่เป็นใครเหรอ
พี่เป็นทหารอยู่ในเมือง
อ๋อ ดีเลยครับพี่พอดีว่าผมเนี่ยมีธุระกับคนในเมืองพอดีเลยครับ
อ๋อเหรอ
เห็นพี่มียศแบบนี้เนี่ยพี่คงจะช่วยผมได้แน่ๆก็คือแม่ผมนะเป็นหนี้คนในเมืองเขาอยู่
มีเรื่องอะไรบอกพี่มา อ่า
สามพันครับ
สามพัน
ใช่ครับ
แล้วยังไงอ่ะ
และทีนี้เนี่ย เจ้าของหนี้เนี่ยผมรู้จักแต่ชื่ออย่างเดียวแม่บอกผมเอาไว้แต่หน้าตาเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
หน้าตาไม่เคยเห็น
ใช่ครับตอนนี้ผมกำลังตามหาเจ้าของหนี้อยู่
ตามหาเจ้าของนี่แล้วเจ้าของนี่เองก็ชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อว่าแม่ทัพมนตราครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
พี่ตกใจ ไอ้นี่มันบ้า เอาเงินมาใช้หนี้เขาไม่ทับบนตาแต่ไม่เคยเห็นหน้า ไอ้ไก่บ้านนอก เดี๋ยวหลอกแม่งสักสามพัน
คุยคนเดียวไม่กูเลย
โอ้
อะไรเหรอ
ฮะบอกโอ้โหเมื่อยจังเลยกู
ไอ้น้อง นี่เอ็งกำลังตามหาแม่ทัพบนตาอย่างนั้นเหรอ
พี่คลายฮอนก่อนพี่
มันคือเสียงของพี่
อ๋อเสียงหล่อ
นี่ตามหาแม่ทัพบนตาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับพี่พี่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
นี่น้อง
ครับ
น้องไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้ว แม่ทัพบนตา พี่นี่แหละแม่ทัพบนตา สามพัน
เฮ้ยพี่ห้ามา
แม่ทัพบนตา มึง ตาย
เอาแล้ว ไม่รู้ที่ไปที่มาด้วยความอยากได้ เงินของคนอื่น
ตามหามึงมาสิบกว่าปีแล้ว
ปัญหาจึงได้เกิดครับ เอ้าเฮ้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย